สวัสดีครับ อีกหนึ่งคลิปนะครับกับส่องไกลสตอรี่ส่องไกลแล้วก็ทีเด็ดส่องไกลนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะฮะพูดถึงเกมเมื่อวานหน่อยนะครับ True Bangkok United กับ PT ประจวบ FC นะครับซึ่งโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐแกก็ให้สัมภาษณ์ไว้ได้ดุดันพอสมควรถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงท้ายครึ่งแรกที่มีการเช็คภาพ VR เป็นเวลานาน ก็ถ้าเกิดเอาตามเหตุผลทีมที่ผู้เสียเปรียบแล้วมาโดนยิงนาทีสุดท้ายของครึ่งเวลาแรกมันเจ็บปวดนะครับการแก้ไขเกมการวางหมากมันเปลี่ยนไปหมดเลยดังนั้นเนี่ยมันก็เข้าใจได้ก็จะมาพูดถึงว่าเฮ้ยตอนนี้แบงคอกเนี่ยยังมีความเหมาะสมจะเป็นทีมลุ้นแชมป์หรือเปล่าจากคลิปนี้นะครับก็ยังไงเสียคิดเองเออเองไม่เคยคุยกับใครและไม่เคยสัมภาษณ์ใครไม่เคยไปเก็บข้อมูลเพิ่มเติมไม่มีสถิติย้อนหลังคิดเองหมดเลยครับถ้าเกิดผิดพลาดอะไรขออภัยล่วงหน้านะครับ มองไว้4ประเด็นมองว่าเยอะมากครับ4ประเด็นเลยครับ4เลยนะย้ำว่า4ถือว่ามันก็มีดีแหละดี1แต่ก็กลางๆ2แล้วก็แย่1เป็น1 2 1 2 1อ่ะ4ข้อก็มองไว้ประมาณนี้ครับก็ยังไงฝากไลค์ฝากแชร์นะครับ ข้อแรกครับข้อที่1เลยเป็นข้อที่ดีมากของแบงคอกนะครับ ที่ผมชื่นชมโค้ชแบนเลยว่าเฮ้ยนักเตะแม่งยังฟิตเหมือนเดิม คือชุดนี้ เป็นชุดที่ขึ้นชื่อเลยว่าถ้าเกิดเป็นโค้ชแบนเป็นโค้ชแม่งเดาตำแหน่งได้หมด ซึ่งก็เดาได้หมดจริงๆที่เดาไม่ได้คนเดียวคือไอ้เจ้าตัวใหม่อ่ะอูเซนอัลกาซานีอ่ะหนึ่งคนที่เดาไม่ได้ว่าเขาจะเลือกใครที่แต่แม่งเดาได้หมดเลยมามูดเอดบ้างละ ลุงรัฐภูมิจันทึกบ้างละคือมันเดาได้หมดเลยอ่ะเป็นตัวที่เขาชอบอยู่แล้วอ่ะเป็นตัวที่เขาใช้อยู่แล้วอ่ะดังนั้นเนี่ยก็พอเดาได้ก็เลยอยากรู้ว่ามันแตกต่างจากเดิมไหมสิ่งที่แตกต่าง หรือว่าไม่แตกต่างคือความฟิตก็ยังมีความ วิ่งพลาดเหมือนเดิมคือมันพอเข้าใจได้ว่าสมาธิโฟกัสมันแตกต่างเพราะนักเตะ พอแข่งจบปุ๊บเนี่ยต้องรีบอาบน้ำอาบท่าแล้วเตรียมบินไปแข่งขันเกมใน ACL Elite ในรอบเพลย์ออฟเลยดังนั้นเนี่ยโฟกัสต่างกันนะครับ แต่เขาพอว่าพอดูนักเตะการ speed การวิ่งอะไรเงี้ยก็ดูโอเคนะแสดงว่า สิ่งที่ดีมากคือระบบความฟิตของเขาดีขึ้นนะครับคือไม่ดูอ่อนแรงช่วงท้ายก็มาโหม่งประตูชัยได้ยิงเจ้านิวทิติพันธ์พ่วงจันทร์เทคตัวโหม่งแบบนั้นเนี่ยก็พอหวังได้ว่าเจ้านิวถ้าเกิดไม่เจ็บปีนี้น่าจะยึดกันยาวๆตำแหน่งกองกลางตัวหลักนะครับก็เลยคิดว่าข้อนี้เป็นข้อดีมากๆของทางฝั่งทรูแบงค็อกที่ก็หวังว่าจะยืนระยะยาวจนจบฤดูกาลได้นะครับทั้งที่มีช่วงพักเบรกยาวๆพฤศจิธันวาเตะอาเซียนคัพอ่ะมันพักยาวแน่ก็ขอให้มันยืนระยะได้กันแบบเต็มๆจะได้ลุ้นแชมป์เต็มตัวมากกว่าเดิมครับส่วนข้อกลางๆ2ข้อนะครับที่ผมมองไว้นะครับว่าเอ้ยก็ไม่ได้ขี้เหร่มากแต่ก็ไม่ได้ดีมากก็คือ ระบบการเล่นครับยังเป็นลักษณะแบบเดิมอยู่เลยนะครับยิ่งตอน โดนตีเสมอแล้วมันมีช่วงเป๋ๆคือแบบโดนประจวบกดช่วง15นาทีครึ่งหลังอ่ะกดอย่างเดียวเลยโอกาสยิงเยอะมากธนุการตัวนิดเดียวแย่งเอเวอร์ตันหม่งได้แย่งไอ้กองหลังเบียเบอร์หม่งได้เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยมันเซอร์ไพรส์มากซึ่งมันก็เฮ้ยอะไรวะทำไมมึงโดนแย่งหม่งแบบนี้ก็เลยมีเห็นว่าแบงคอกยังมีเหมือนเดิมคือช่วงเป๋นะถ้าเกิดมันเป๋ปุ๊บเป๋เลยสัก10นาที กว่าจะกลับลำมาได้แล้วก็ช่วงท้ายเกมที่จะมีแรงฮึดเหมือนเป็นกินถังอีเพิ่มมา1ถังแล้วก็เก่งขึ้นทั้งทีมอะไรเงี้ยก็คิดว่าเป็นสิ่งที่มันจะมีอยู่แล้วก็เป็นปกติแล้วกันแต่ไม่ได้ชมว่าดีนะครับก็คือว่าเอ้ยมันก็เดาได้ว่าแผนจะเป็นอย่างเงี้ยแต่เกิดคู่แข่งแม่งเคี้ยวๆหน่อยแม่งจับทางได้ก็อาจจะมาแก้หมากตรงนี้ได้อีกข้อนึงครับที่มองว่าเป็นสิ่งที่ก็ ดีก็ได้ไม่ดีก็ไม่เป็นไรครับก็คือเรื่องของตัวต่างชาติละกัน ตัวต่างชาติในมุมผมมองว่าพวกเขายังไม่ได้เห็นฟอร์มนะโอเค ไอ้กาซานี่ก็ดูเท่ดีนะครับแล้วก็ตัวที่มาใหม่ๆอีก2คนก็ถือว่ามีดีกรีนะครับก็ได้เสียวอยู่เหมือนกันแหละนะครับว่าจะสร้างผลงานได้ขนาดไหนละกันก็เดี๋ยวรอดูเต็มๆว่า น่าจะเอามาใช้หลักๆคือในนี่ด้วยในอะไรนะไอ ACL ด้วยอะว่าจะเป็นยังไงบ้างก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันเพราะว่ายังไม่เห็นฟอร์มเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวรอดูอีกทีนึงเมื่อต้องปลดเอาวันเดอร์ลุยส์ย้ายไปอยู่ทีมประจวบแล้วทีมเก่าเนี่ยปลดโมต้าไปเพราะว่าขายท่าเรือเนี่ยหรือว่าจะเป็นการที่มีอยู่ของมาวุฒเอดแล้วก็คนอื่นเนี่ยมันจะ แตกต่างจากกันขนาดไหนเดี๋ยวค่อยมาว่ากันก็คือเป็นกลางๆนะว่ายังไม่เห็นขนาดนั้นก็คืออ่ะถือว่าดูก่อนแล้วกันส่วนข้อที่ผมว่าแม่งไม่ดีเลยของ True Bangkok นะครับของ True Bangkok เนี่ยผมคิดว่าตรงเนี้ยจะบอกเป็นจุดอ่อนของพี่แบรนด์ก็ไม่ใช่แต่ก็มองว่าไม่เฟี้ยวเหมือนที่ควรจะเป็นเหมือนกันได้ก็คือ พี่แบรนด์ยังไม่ยอมเปลี่ยนในแง่ของการ shape ทีมเวลาทีมต้องการการเปลี่ยนแปลงยังเดาได้เสมอว่าผู้เล่นที่มีในทีมที่เป็นสำรองจะใช้ใครบ้างจะเลือกใครบ้างจะใส่ใครตรงไหนมันเดาได้แบบว่าเป็นเสร็จเลยนักเตะ ดาวรุ่ง ยูทในทีมก็ไม่มีอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยพอมันถึงณวันหนึ่งเนี่ยมันอาจจะบอดก็ได้และการเสริมทัพอาจจะไม่ตอบโจทย์ก็ได้ถ้าเกิดว่าต้องไปเสริมทัพในเลก2ดังนั้นเนี่ยแบงคอกก็จะเดาง่ายเรื่องนี้ว่า shape ทีมจะใช้ใครเลือกใครบ้างเดาได้อย่างแน่นอนนะครับอ่ะก็ประมาณนี้ครับยังถามว่าเป็นทีมลุ้นแชมป์ได้ไหมก็ยังเป็นทีมลุ้นแชมป์ได้อยู่ถ้า ไม่มีใครเจ็บไปซะอีกปีนี้เป็น1ปีที่แบงคอกสมบูรณ์ตั้งแต่แรกอีกแล้วนะครับ ก็สมบูรณ์ตั้งแต่แรกอีกแล้วคือไม่มีใครเจ็บเท่าไหร่เลยนะครับมีตัวที่มันเป็นตัวที่เราไม่ค่อยได้ใช้อ่ะก็ปล่อยไปอาชนะเจ็บยาวด้วยไปอยู่สุโขทัยเจ็บยาวแล้วนะครับหรือจะเป็น คนอื่นๆที่ปล่อยไปเพราะว่าไม่ได้ใช้จริงๆเนี่ยก็ทำให้เหลือคนที่ต้องการใช้แล้วเนี่ยเขาจะ ยืนระยะเรื่องความฟิตอาการบาดเจ็บหรือว่า ความฟอร์มการเล่นเนี่ยเรื่องเพจจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงแต่ณตอนนี้ยังคงขออนุญาตใส่ชื่อว่าแบงคอกเป็นทีมลุ้นแชมป์ได้อยู่เพราะว่าเก็บ3แต้มจากประจวบได้นะครับโอเคประมาณนี้ครับก็ยังไงเสีย เดี๋ยวมาดูกันต่อในเกมต่อไปประมาณนี้สวัสดีครับ